พี่น้องเอ้ย เอาลานได้เฉย เอาลานแทนลูกเนาะลูกไปปลูกมันพี่น้องเอ้ย เจ้าชื่อหยังล่ะเจ้าชื่อหยังลูกล่ะ
วันใจไป ชาววันใจไปเรื่องเติ้ง
หวานใจ
โดยวันใจ
บอกวันใจ ดุงผ้าเรา น้อยซ้ำนี่
อุ้มจะซ้ำน้อยๆซ้ำนะ กระบาบกระเบาะเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังโรคเรียแท้นี่เนาะ รถโดยสารคันนี้ เราสิเอาบัตรเดียวรวยเลยบ่เนาะเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่นี่สปป.ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเฮ็ดกันในนี่ได้พี่น้องเอ้ย แต่บ่บอกรถโดยสารไปไสเนาะ เดี๋ยวมันสีนั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะ พูดเห็นกล้องเขาอีก โอ้คักขนาดนี่ คือว่าเวนรถเขาก็มืดอยู่นะเนาะ โอ้ยเห็นกล้องเขาเสยบาดนี่ ยกสองนิ้วใส่เพเวเพเวอยู่ สุดยอด สุดยอดสุดยอด อยู่ ตากเสื้อผ้าให้ลูกบ่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเนาะ เอา ตัว ไปลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
โอ้ยเฮ็ดได้ช่างอะน่ะ
เก็บเครื่องลูก
เก็บเครื่องลูก
โดย
ตายนี่บ่ลาวตากผ้า มอง คักแค่นี่ มาแต่ไสคือชง มาแต่ป่าตลอด
โดย
เบิ่งหูอยู่เหือเต็มหลังแล้วพี่น้อง บ่
โดย
ไปเฮ็ดหยังอยู่ป่า
ไปปลูกมันต้น
ปลูกมันต้นให้ไผ
ซอยเขาซอยเอื้อย
นี่บ่
โดย
โอ้เฮือนลูกในบ้านนี้
โดย
แล้วแหละ
ยัง หากมา
หากมาฮอดนี่
โดย
เสาเพิ่นมาบอกแล้วเสาแล้วแหละบ่มามื้อใด
แล้วแต่ยังบ่ทันเอามือ
แล้วแต่ท่านได้แก่มา
โดย
โอเคสนะพี่น้องเอ้ย ใช้ลูกป้าไว้นะไผลูก
นี่ปูเอา
ให้ปู โอ้แน่นอนแน่นอน พี่น้องเอ้ย ตัวหากันมาฮอดติ
โดย
เอาอันนี้ตากเสื้อตากผ้าตากมงนี่เลยนี่เนาะ
โดย
ผัวก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าบ่
บ่
แล้วไปเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
อยู่เฮือน
แล้วไปยาได้เฮ็ดโรงงานน้ำน่ะ
ยาแล้ว
ออกแล้ว
โดย
เอาสั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นมาอยู่ไป
หากมาแต่ปลูกมันคือกัน
ปลูกมันนำกันเอาไปซอยพี่บ่
โดย โดย
อ๋อเพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าทางบ่เตียงสั่งไม้สั่งหยังมาสิปลูกเฮือนปลูกซานให้แล้วเราก็เลยออกตะพุ่นเนาะ
ไปช่วยเอื้อย โดย
มาเบิ่งนี่แหละ มีแต่ว่าจักหน่อยก็ หม่องนี้แล้วก็จังให้เพิ่นฮื้อออกเด้อ
โดย
เอาเสามาตั้งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นแก้เสามาก่อนเนาะเดี๋ยวบ่เตียงสิโทรหาเพิ่น เพิ่นเอามื้อใดเพิ่นสิเอามาให้
บางเถื่อมื้น
มีไม้ก่อนขออนุญาตเด้อ
โดย
มันยังสายยังในคอจะสายสิญบ่
โดย
<laughs> โดย บ่กันยัง
เพราะว่าได้ลูกน้อยก็เข้าเทียม
เทียม
ยานควก
ยันของ
โดย
โอ้ยัน ถือของถึงยังยันที่บ่
โดย โดย
เลยห้อยสายสิญนะอะไรกันเนาะ
โดย
พี่น้องเลย
<laughs>
<laughs> บ่ย่านบ่
ยาน
บ่ย่านอยู่ <laughs> โอ้ยสิมีจังได๋ค่อยน่ะ บ่มีดอกโคงเคิง <laughs> โอ้ยพี่น้องเฮ็ดหยอกเราเพราะว่าอยู่พี่นี่หลายเด้เนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ย้านกันพี่น้องก็เฮ็ดสายสิญหยังไว้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มีหยังกิน
มื้อหยังกินเลย
โดย
ตายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาเจ้าไปได้น่ะไปย่างไปบ่ได้
ย่าง
อยู่ใช้หม่องละปลูก
พักเซพุ่นแหละ
ย่างไปพู้นติท่านได้มาบ่เจ้าของเงินท่านได้มาบ่
เขาก็มาแล้ว
น้องอันนั้นท่านมาได้ลูกเราลูกพ่อบ้าน
จักแหละ
ไปนำกันบ่เราบ่ได้ไปเฮ็ดนำกันบ่
บ่
เพิ่นบ่กินกันบ่หมกหุ่งนี่คือหลายแท้
ก็กินกินแล้วพ่อจังหมด
กิน ขนาดกินได้นี่เนาะยังหลายอยู่เนาะ
กิน มันสุกก็กิน
มันคือดกแท้วะ บ่ได้ใส่หยังบ่
บ่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
บ่มันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
โดย
คักอีหลีธรรมชาติก็ได้ แน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย เอาอันเก็บก่อนเก็บก่อนให้เราเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นได้ไปอาบน้ำอาบในซั่นบ่จักอะนะ
ยังบ่ทันอาบบ่มีน้ำอาบเลย
โอ้ บ่มีน้ำอาบเลย
โดย
อาจจะไปอาบใช้แต่เก่าซั่นน่ะ
อาบน้ำเซพุ่นแหละ
ไปอาบน้ำซีคือกัน
โดยมื้อนี้พัดเมื่อขับบ่มีน้ำอาบ
บ่อาบก็อย่านอนเลย ได้บ่ ได้บ่นอนเลยบ่อาบน้ำ
ก็ได้แหละบ่มีน้ำอาบจักสิอาบอยู่ไส
บ่ว่าเหือเต็มลังปานนี้ ใช้ผัวเจ้าไปใช้ซะ
ก็ครอบ อยู่เฮือนย่าพุ่น
ก็ชวนกันไปลงไปอาบล่ะเฮ็ดได้ซั่นน่ะ
ก็ค่ำแหละยันลูกให้ อาบแต่กลางเว้นก็ไคแน่ บางเทื่อก็ขออาบน้ำเข้า
ขออ่านน้ำมูนี่บ่
โดย
ขออ่านน้ำเพิ่นนี่แหละซั่นน่ะ ใช้ปูเพิ่นเบิ่งหน้าปูเพิ่นดู มาพี่ดูพี่น้องเอ้ยคืออุ้มหลานคักแท้นี่ ปาโธ่สบายดีเด้อ บ้า คือแน่นอนแท้ว่ะ โอ้ยพี่น้องบ่ให้เซยเนาะ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นทัก
เอาหลานได้เชย เอาหลานแทนลูกเนาะลูกไปปลูกมันพี่น้องเอ้ย
ฉันรัก
ให้อยู่บ่น้ำเจ้าอยู่เจ้า
บ่ให้
บ่ได้ให้ แน่นอนแต่คือ เอาเป็นเนาะเรา เคยเพิ่นเคยเอาเลยนะบ่ได้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ส่งนมส่งหยังให้แน่เนาะ ใครอยู่ดอกซั่นนะพี่น้องเอ้ย เอาบนมือได้บ่
โดย
อ๋อ
เอาบนมือ
นี่นอนแท้ว่ะ นี่นอนแน่นอน มีแต่คำจากไปหันไปนี่ก็ให้ปู่เอาเนาะ
โดย
อ๋อนี่ไผซะ
นี่เอื้อย
เอื้อย
โดยเป็นลูกไผ่อีแม่
ลูกไผ่อีเม
โดย
อ๋อลูกไผ่
โดย
อันน่ะอ้ายของผัวเจ้า อ๋อผู้มียายมันก็รอรีบรออยู่สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย
คือเฮ็ดคือย่านคือหยังแท้ลงมาโลด มันบ่ตอดคืองูเห่าดอก พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามื้ออื่นแหละ อันโทรเร่งๆเพิ่นนี่เด้อก็บอกเพิ่นเร่งๆให้เพิ่นเอามาแน่
โดย โดย
มาแล้วค่อยสิจ่ายมาจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่น
โดย
เสาหั่นนะ
โดย
พอได้ค่อยเบิ่งก่อนว่ามันงามหรือบ่งามให้เพิ่นเอามาให้เบิ่งก่อน
โดย
พี่น้องเพิ่นเอามื้ออื่นแล้วเนาะ
โดยมื้ออื่นก็มา
ให้เพิ่นแก้มาโลด
โดย
ค่อยโทรหาเพิ่นอยู่มื้อนั้นก็เพิ่นว่าเดี๋ยว ใกล้สิแล้วแล้วแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อันนี้บ่อันอู
โดย
ลูกฮะ พี่น้องเอ้ย มาขึ้นมานอนมึงดู
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิแหละบ้านบ่เตียงจะยังน้อยตะกี้ก็ได้ ต้องเตาะต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้นสิแหละเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
ใจแต่
ไปเดี๋ยวไปเอาอันนี้มาให้กินก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่ำไวไวเพื่อมาฮอดนี่ก็ค่ำมืดตื่นตาเลยเอามาเอาเนี่ยกินก่อนแล้วอันน่ะ เอาเนี่ยกินไปไว้แล้วก็จังไปอาบน้ำอาบในผัวไปแล้วบ่ไปอาบน้ำป้าเมียแล้วไปจักพี่น้องเนาะ
ยากเลย
อันนั้นนั่นเจ้ากินได้อยู่บ่ไก่เคยเจ้าก็กินได้อยู่บ่
ไก่บ่มี
กินบ่ได้บ่
กินได้แต่บ่มี
อ๋อ กินได้อยู่แต่บ่มีว่าข่อยซื้อแกงไก่มาผาโตมันหั่นนะ
โดย
ใครอยู่จะกินได้เนาะ ใส่หลาหน่อยไปใส่เบิดแล้วมื้อนี้
ได้ผู้น้อย
ฮะ
ได้ลาวเล่น
ปิดกันจังหน่อยฟ้าบแป๊บนึงเด้อ ไปพี่น้องเลย มีตานี่แหละเขาซื้อแกงไก่3ถุง
โดย
เด้อมาฝากเดี๋ยวก็ปันกันกินน้ำกันละว่าก็เฮือนหญ้าเฮือนหยัง
โดย ข้าวสารกับปันให้ลาวแน่
ข้าวสารกับปันกัน
โดย
ปันกันกินแล้วเฮ้ยเวลาหญ้าได้ก็ หญ้าปันให้เจ้าเนาะเวลาเจ้าได้ก็
โดย ผู้หนึ่งกินน้ำผู้หนึ่ง
ไปใช้เอ้ย
ไปเฮือนแม่
อ๋อ เวลาหญ้าได้ก็แบ่งปันให้ลูกลูกได้ก็ปันให้ย่าเนาะ
โดย โดย
อันนี้
ข้าวสารก็ยังเหลือน้อยแบ่งให้เพิ่น เพราะค่อยขาดก็กินน้ำเพิ่น
ปันกันกิน
โดย นมก็คือการปันให้เฮือนผู้นั้นแน่
ปันให้เพื่อนไผน่ะ
เฮือนผู้ตัดไม้หั่น
อ๋อเราก็มีลูกน้อยบ่ซั่นน่ะ
โดยมีลูกน้อยแต่บ่มีนมกิน
เรามีลูกน้อยแต่มีนมกิน
โดย
ก็ได้ปันให้เพิ่นนำ
โดยปันให้เพิ่น
ปันกันกินนั่นแหละ อันยังหลายอยู่แล้ววะหลายกล่องอยู่แล้ววะ
โดยยังหลาย ได้ 2-3 กล่อง
ใคร เพราะว่ารุ่นนั้นบ่เตียงก็ซื้อมาเบายาวนี่ บ่บุญนี่เนาะ
โดย โดย
กินนมไปที่เพิ่นบ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้กินนมแล้วก็อยู่
อ๋อ บัดเบิดพุ่นเพิ่นสิให้
โดย
ปกติเพิ่นกินนมตาบะลิพี่น้องเนาะ
โดยแม่นแหละ
เพราะว่ามันบ่มีสารอาหาร
โดย
นมตาบะลิมันเป็นนมหวานซึ่งมันบ่มีประโยชน์หยังเลย
โดย
เนาะ อันนี้มันอันนี้เอาไปปลูกใช้สารนี่นะ
มันเขาเอื้อยเพิ่น เขามาเฮ็ดอยู่พี่
ลุงผ้าล่ะเมียมันตายปะ
ฮะ
เมียมันตายปะรถต่ำ
รถเมียไผสายปะ
นี่เมียแม่คนนี้
แม่ลาวเสียแล้ว
อันนี้ เอ้าตามเพิงบ่ได้น่ะ
โอ้
ตามแต่หนู
ได้ ปีปลายแล้ว
แต่มันยังน้อยมันตายปะ
อันนี้เป็นลานเจ้าบ่นี่ก็
จะน้อย
ล้านคนนี้
หลานลูกของลุง
ผัวอันนั้นเมียถือรถตาม
โด
แต่เหลือแต่ลูกนี่อยู่นำแม่ย่านี่
ย แต่ยังน้อยเขาเรียก
นมมันก็ช่วยเลย
นมตะกี้มันยังกินนม ทางเขาผู้ตามมันแล้วให้
มาใกล้ๆพี่จ้ะ เจ้าชื่อหยังล่ะเจ้าชื่อหยังลูกล่ะ
วันใจไป
หืม
ชาววันใจเรื่องตั้งแต่
หวานใจ
โดยวันใจ
บอกวันใจ ลุงผ้าเรา ลูกยังจะน้อยทำนี่
อุ้มจะซ้ำน้อยๆซ้ำนะ กระบาบกระเบาเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเลย
ลุงผ้าเลยลูก
อืม บ่เชื่อก็บ่ใช่ฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮะ ไปอาบน้ำดีกว่าเฮ้ย อาบได้น้ำใน
อาบไปนอนเลย เรียกเอิ้นย่านี่แม่ เอิ้นปู่ละพ่อ
จะได้เลี้ยงจนจะน้อยจนใหญ่เนาะ
โดย
ซ้ำว่าพ่อแม่แท้ๆ เลยแล้วก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาซะนะ อันนี้แนวกินเด้อ
โดย
สู้กันกินนั่นแหละ กินนำกันนั่นแหละเด้อ บ่มีหยังมาฝากมาต้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย บ่ได้กิน เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิเข้ามาใหม่ โดย เดี๋ยวสิมาเบิ่งเสาเพิ่นเอามา
ใจเด้อ
โดย
ป้าก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้เขาฮักเขาแพง
โดย
ขอให้เป็นเจ้าเป็นนาย ขอให้ฮั่งให้มี
โดย
ขอให้ถูกหวยรวยเงิน
โอ้
นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ โอ้ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เป็นดังนั้นเด้อ สา
สาธุ โอ้ยเนาะ อวยพรดีแท้บาดทีนี้ เอ้ย
ใกล้สิได้เฮือนแล้วดีใจ
ใกล้สิได้เฮือนแล้วดีใจ
โดย
ตาย ตะกี้เดี๋ยวมันขี้เหงื่อตันอยู่นะว่าไดกันเนาะ
โดย
<laughs> บัดนี้เราแย่ขี้เหงื่อไหลล่วงไหลล่วงบาดนี้ โอ้ย เอาไปหาอาบน้ำอาบในซะ มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เด้อ มื้ออื่นจังสิเข้ามาใหม่เด้อ
โดย
โดย โดย สบายดีเด้อ โดย ตู้เมเด้อ สบายดี สบายดี
โดย
โดย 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 มา ขอไม้หน่อย ไป พี่น้องเอ้ย ไป ค่ำแล้วบัดนี้ ป้า เดี๋ยวจังว่ากันใหม่นะ มื้ออื่นก็สิเข้ามาใหม่อีกอยู่ มาอัปเดตเรื่องเสาของเสาซันไลต์เฮา แต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้ว แต่เพิ่นทันได้แก่มา น่าจะมื้ออื่นเดี๋ยวมาฮอด เดี๋ยวจังมาเบิ่งมาชมนำกันว่ามันขี้ร้ายมันงามส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน อยู่บ้านวังคูนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ๊ายบาย